จากกรณีตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงไฟไหม้ซึ่งทำให้มีสัตว์เลี้ยงมากกว่า ห้าพัน ตัวที่ตายไปอย่างน่าเสียดายนะคะล่าสุดค่ะกทมเล็งล้างบางตลาดค้าสัตว์เถื่อนทั่วกรุงเทพมหานครพร้อมเตรียมให้ผู้จำหน่ายสัตว์เลี้ยงต้องขอใบอนุญาตเพื่อป้องกันการเกิดเหตุสะเทือนใจซ้ำสองค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีนโยบายเข้าที่ ขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงตลอดชีวิต
ปลัดกรุงเทพมหานคร
นั้นหัวใจสำคัญเลยคือว่า
และภาคีเครือข่ายองค์กรด้านการจัดสวัสดิภาพสัตว์ในประเทศไทย
แล้วร้านต้องไปเริ่มควบคุมที่ร้าน ขาย
ร่วมแถลงในประเด็นการคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์และกรณีไฟไหม้ตลาดศรีสมรัตน์บริเวณโซนจำหน่ายปลากัดและสัตว์เลี้ยงเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแยกกับตลาดนัดจตุจักรที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแล
เพราะจริงแล้ว เราก็
โซนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้มีร้านค้าจำนวนหนึ่งร้อยสิบแปดคูหาพื้นที่รวม หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร เกิดเหตุเพลิงไหม้ในช่วงเวลา สี่นาฬิกาสิบสี่นาทีและเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อย่างไรก็ตามมีสัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขแมวกระต่ายงูนกปลากัดและไก่ตายรวมเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าหลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะดำเนินการสำรวจร้านค้าสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ความดูแลของกรุงเทพมหานครทั้งหมด
เพื่อให้ชัดเจนเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยออกใบอนุญาตให้กับร้านค้าสัตว์เลย แล้วก็ เพิ่งตอบมาเองเมื่อปลายเดือนสามสิบพฤษภานะว่าต้องเป็นเป็นกิจกรรมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเดี๋ยวตอบมาเมื่อยี่สิบสองพฤษภา แล้วก็สรุปเพราะฉะนั้นจริงแล้วก็คือมันมันเกิดเหตุช่วงหลังจากนั้นแป๊บเดียวเองนะจากนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องเพราะฉะนั้นอันนี้คือชัดเจนแล้วว่ากิจการค้าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยต้องมีการขอใบอนุญาต เรื่องเกี่ยวกับ กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวสำคัญที่จะใช้กำหนดทิศทางในอนาคต นะครับแล้วก็จากนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราก็การสำรวจร้านค้าทั้งหมดนะฮะ ที่มีอยู่ในกรุงเทพจริงๆแล้วจะมีจุดใหญ่ๆอีกสองจุดก็คือที่สนามหลวงสองกับที่ตลาดจตุจักรสองที่มีนบุรีนะครับไหนต่อเลยครับ จริงๆแล้วไอ้ตัวกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่ต้องควบคุมเนี่ย ก็มีตั้งแต่การเพาะพันธุ์เลี้ยงการอนุบาลการขายสัตว์การทำพวกคาเฟ่แมวการอาบน้ำสปาทั้งหมดเนี่ยต้องควบคุมหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อจากที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเราไม่เคยทำอะไรเรื่องนี้ตอนนี้ก็คงต้องชัดเจนแล้วว่าต้องทำตรงนี้ให้ละเอียด